สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2567 ก็กลางเดือนแล้วนะครับ ก็ใกล้จะหมดเดือนแล้วแต่ว่าถือว่าเป็นต้นเดือน ต้นปี 2567 ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ ก็จะมาพูด ย้ำเตือนสติ สังคมอีกครั้งหนึ่ง เพราะเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี กับเรื่องของการ ประกอบอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพ นะมาหลอกมาล่อมาต้มมาตุ๋นคนโกหกคนหลอกลวงคนนั่นแหละนะ คราวนี้จะมาพูด ถึง ยุคดิจิตอลเหมือนกันครับดิจิตอล กับความด้านได้อายอด ยุคดิจิตอล กับความด้านได้อายอดบางครั้ง เขาบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของการสร้างตัวตน มันก็จริงครับการสร้างตัวตนถ้าสร้างตัวตนในสิ่งที่ดีสิ่งที่งาม สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่สร้างสรรค์กับสังคม และ ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียกับศีลธรรมอันดีถือว่าเป็นสิ่งที่ควรยกย่อง เป็นสิ่งที่ควร นำมา ปฏิบัติเป็นแบบอย่างนะครับแต่มันมีหลากหลายที่จะพูดนี้คือด้านได้ไออดเช่น การล่อหลอก การหลอกลวง การ หลอกให้เล่นการพนัน ต่างๆนานาชนิด บางคนมันก็เคลิ้มบางคนมันก็หลง บางคนก็รู้เท่าไม่ถึงการ และบางครั้งก็มีการ ข้อความส่งข้อความมาตามแชทตามเน็ตตามไลน์ตามเฟซต่างๆบอกว่าโชคดีเป็นผู้โชคดีได้เงินมาเท่านั้นเท่านี้เงินเข้าบัญชี 30,000 40,000 50,000 ท่านเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลเท่านั้นเท่านี้ เยอะแยะไปหมดครับถ้าใครเคลิ้ม ก็หลงไป แต่เราก็ต้องมีสติครับมันจะเข้าทำนองเคยได้ยินไหมครับว่ามันมีคนเดินไปตามถนนบางพอเดินไปดีๆอ้าวเห็นทอง5 บาทหล่นอยู่ อีกคนหนึ่งบอกว่าอ้าวทอง5 บาทนี่สองคนเจอพร้อมกันทำไงดีจะตัดแบ่งครึ่งกันก็ยังไงอยู่อีกคนหนึ่งว่าเนี่ย ฉันรีบไปนะคุณมีเท่าไหร่เอามาให้ฉันก่อนฉันจะมอบทอง5 บาทนี่ให้คุณเลยอีกคนหนึ่งเกิดความโลภก็ ถอดทอง1 บาทอยู่ในคอตัวเองให้เขาไปก่อนเพราะว่าตัวเองจะได้ทองอีก5 บาทเห็นไหมเนี่ยคือความโลภ นี่คือความโลภอีกอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าอีกแบบหนึ่ง บอกว่า ฉันพอดีมีเงินอยู่ต่างประเทศ เท่านั้นเท่านี้ล้าน โอ้โหถ้าเข้ามาในเมืองไทยได้นี่เป็นมหาเศรษฐีเลยนะ คนมันก็ใจโตครับพอพูดถึงเรื่องเงินเรื่องของผลประโยชน์ ถึงสิ่งที่ตัวเองจะได้ ก็เอาเงินไปให้เขาก็โอนเงินให้เขาวิ่งเต้นกันสารพัดสารพัน หรือว่าอีกประเภทหนึ่งก็คือแบบมีรถขนดินรถถมดินจะไปถมตรงนั้นตรงนี้จะมี นิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้นใหม่ๆ มีสนามบินเกิดขึ้นใหม่ๆมีการพาณิชย์เกิดขึ้นใหม่ๆต้องการรถ10 ล้อสัก100-200 คันแน่ลองไปหาติดต่อดูสินี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งรูปแบบต่างๆนานา หรืออีกชนิดหนึ่งคือประเภทหลอกให้ หลง มาตีสนิทหลอกให้รักเสร็จแล้วก็ กินตับกินไต <laughs> กินตับกินไตก็หมายความว่านะ ขูดรีด ทำร้ายร่างกายด้วยขูดรีดแล้วทำร้ายร่างกายทุกวันนี้เป็นยุคของความอ้างว้างนะครับคนบางหลายๆคนก็เกิดความอ้างว้างเกิดความเปล่าเปลี่ยวเกิดความเดียวดายเกิดความเหงา อยากต้องการเพื่อนคู่ชิดมิตรคู่ใจ ก็เลยหาโดยที่ตัวเองก็บางครั้งก็ไม่ได้รู้ว่ารู้หน้ารู้ใจนะ คนเราทุกวันนี้ต้องพึงระวังนะรู้หน้าไม่รู้ใจ อยากดูคนต้องดูนานๆนะไม่ใช่ว่าดูแค่ผ่านเน็ตผ่านเฟซผ่านไลน์ผ่านแชทมาวันสองวันตีสนิทบอกว่าโอ้คุณหล่อจัง คุณสวยจังคุณน่ารักจังคุณเซ็กซี่จังโอ้คุณพูดเพราะมาก คุณรักษาบุคลิกได้ดีมากรักษาหุ่นได้ดีมากหน้าตาดีจังเลยขนาดอายุ มากแล้วแต่ยังดูเหมือนหนุ่มเลยเด็กเลยเนี่ยแล้วเราก็เคลิ้มใจโตนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะประมาณอย่างนี้ แล้วอีกประเภทหนึ่งก็นั่นแหละที่เราเห็นในข่าวในแรงต่างเนาะอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรไม่สมเราก็ไปเชิดชูไปยกย่องกันนะไปเชิดชูไปยกย่องกัน สุดท้ายแล้วสังคมก็วุ่นวายสังคมก็อยู่ยาก คนดีก็จะทำให้คนดีอยู่ยากแต่คนกล้าที่จะแสดงบ้าๆบอๆแบบนอกรีดนอกรอย กล้าที่จะทำ ในสิ่งที่คนปกติไม่กล้าทำก็กลายเป็นคนดังกลายเป็น ไอดอลของคนไปอย่างนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนสติ สังคม ไว้หลายๆครั้งหลายๆรอบ นะครับเผื่อว่า ฟังแล้วจะได้เพิ่มพูน สติปัญญา คนเราส่วนใหญ่เนี่ย ฟังอะไรก็ตามนะครับส่วนใหญ่เรามักจะฟังในสิ่งที่ไร้สาระ สิ่งที่เขาว่าสิ่งที่เป็นข่าวลือ เรื่องที่แปลกประหลาดประหลาดพิเรนพิเรนน่ะ ชอบฟัง แต่เรื่องที่ดีๆ จะลงสมอง จะลงสติปัญญา พัฒนาไอ้มุมมองต่างๆ วิสัยทัศน์ตัวเองเนี่ยไม่อยากจะฟังนะครับ ก็ฝากเตือนสติสังคมด้วย ถึงแม้ว่ายุคนี้เป็นยุคดิจิตอล แต่ก็แฝงไปด้วยด้านได้อายอดครับ สวัสดีครับ